ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้มาแนะนำวิธีการทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับขั้นตอนง่ายๆและเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพียงเพื่อนๆนำหัวกะหล่ำปีแน่นๆนะครับเลือกมาแล้วก็ฉีกนะครับเอาแกนออกแล้วก็ ฉีกเป็นใบใหญ่ๆนะครับฉีกหรือว่าหั่นก็ได้เป็นใบใหญ่ๆแล้วเอาแกนส่วนที่แข็งทิ้งไปนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับแล้วก็สับกระเทียมสับกระเทียมนะครับกระเทียมกลีบนะสับแล้วก็ทุบๆบุบๆไว้นะครับเตรียมที่จะเอาลงมาเจียวนะครับนี่ครับเจียวด้วยไฟอ่อนๆนะครับก่อนที่จะเจียวก็ผสมใส่เกลือไปนิดนึงแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบไปนิดขยำขยำแล้วก็เอาลงมาเจียวกับน้ำมันให้เหลืองกรอบนะครับ นี่ครับแล้วก็เตรียมถ้วยไว้1ถ้วยนะครับใส่ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำปลาแล้วก็ซอสน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับคนให้น้ำตาลทรายละลายนะครับแล้วก็ชิมรสชาติที่เราต้องการนะครับเพื่อที่จะเตรียมลงมือผัดนะครับผม เราจะไม่ใส่ เครื่องปรุงต่างหากเวลาผัดนะครับผมเราจะปรุงเป็นชามไปเลยนะครับใส่ถ้วยแล้วก็เอาลงมาผัดนะครับผมนี่ครับเมื่อน้ำมันร้อนนะครับ ก็ใส่ กะหล่ำปีลงมานะครับลงมาผัดนะครับ ผัดคลุกเคล้าสักครู่นะครับผม นี่ครับง่ายๆนะครับใช้ไฟแรงนะครับช่วงนี้นะครับ ค่อยๆผัดไปนะครับ เราจะไม่ให้กะหล่ำปีอยู่ในกระทะนานนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราผสมเมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปครับราดลงไปครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับมีน้ำมันหอยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายนะครับนะครับคนให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วก็ชิมรสชาตินะครับผมเมื่อเวลาเราผัดเราก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับเราจะไม่ใส่ทีละอย่างทีละอย่างไม่งั้น กะหล่ำปีเขาจะเหี่ยวนะครับเหี่ยวแล้วก็ไม่น่าทานนะครับผม นี่ครับค่อยๆผัดไปผัดไปเรื่อยๆนะครับให้ส่วนผสมที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับผสมกลมกลืนกันดีนะครับผม ครับช่วงนี้ก็ผัดให้รอกะหล่ำปีเขาสลดนะครับแล้วค่อยตักขึ้นนะครับ นี่ครับเริ่มสลดแล้วนะครับ ผักเริ่มยุบตัวลงแล้วนะครับผม โดนความร้อนนะครับ ชิมรสชาติได้เลยครับรสชาติที่เราปรุงไว้เมื่อสักครู่นะครับจะรสชาติเดียวกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับล้างกะหล่ำปีให้สะอาดนะครับแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ ฉีกใบใหญ่ๆประมาณนี้เลยนะครับแล้วเอาส่วนที่เป็นแกนแข็งๆออกนะครับ นี่ครับได้ที่แล้วครับชิมรสชาตินะครับผม ได้ที่ รสชาติที่เราต้องการนะครับกะหล่ำปีก็จะเป็นเมนูที่ถูกและ ประหยัดด้วยนะครับ1ลูกผัดได้จานเบ้อเร่อเลยครับผมอันนี้ผมก็ซื้อมาลูกใหญ่นะครับอันนี้ในกระทะนี้แค่ครึ่งลูกนะครับผม ครึ่งลูกเองนะครับ ไปทำทานในครอบครัวนะครับรับรองอิ่มอร่อยนะครับเมนูนี้ถ้าทานในร้านอาหารจะแพงนะครับผมชามละไม่ชามจานหนึ่งไม่ต่ำกว่า60-50นะครับ นี่ครับกะหล่ำปีก็หัวหนึ่งก็ประมาณ10กว่าบาทครับผม12-13 บาทเองนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับชอบน้ำมากน้อยแค่ไหนก็ใส่ตามชอบเลยนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับโรยด้วยกระเทียมนะครับที่เราเจียวเมื่อสักครู่นะครับกรุบกรุบกรอบๆอร่อยนะครับผม นะครับแล้วก็น้ำของผัดทานเล่นก็อร่อยนะครับทานคลุกข้าวก็อร่อยนะครับผม เป็นเมนูประหยัดอีกหนึ่งเมนูนะครับที่แนะนำวันนี้นะครับเพื่อนๆครับ น่าทานครับได้จานมาเลยครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆครับ หอม หอมมากๆครับหอมมากๆเลยนะครับ ครับชวนมาทานกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ด้วยนะครับเคล็ดลับดีๆก็จะเอามาฝากนะครับผมวันนี้เป็นเมนูที่อร่อยและราคาประหยัดนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ